ความหลงในสงสารตอนที่สามสิบสี่
පාරගතෝ බල විරිය සමංගී තං සුග තං සරණත්ත මුපේමි.
เมื่อคณะผู้แสวงบุญขึ้นรถกันเรียบร้อยแล้ว คนขับก็ออกรถ ไม่ถึงห้านาทีก็มาจอดที่ริมทางเข้าเขาลูกหนึ่ง พระเจริญผู้ทำหน้าที่มัคคุเทศก์บอกทางไมโครโฟนว่า ข้างซ้ายมือของอาตมาคือคุก อันเป็นที่คุมขังพระเจ้าพิมพิสาร พวกเราไม่ต้องลงไปเพราะทางไม่สะดวก โดยเฉพาะผู้สูงอายุคงเดินไม่ไหว ขนาดอาตมายังไม่จัดอยู่ในผู้สูงอายุก็ยังเดินไม่ไหว เอาเป็นว่าอาตมาพามาถึงที่แล้ว แต่เราไม่ลงไปดู แล้วทำไมพระเจ้าอชาตศัตรู ถึงจับพระเจ้าพิมพิสารมาขังคะ มีเสียงถามมาจากผู้ที่นั่งทางท้ายรถ เพราะไปคบกับพระเทวทัตซึ่งเป็นคนพาล พระพุทธเจ้าจึงตรัสสอนไม่ให้คบคนพาลให้คบบัณฑิต จึงจะเป็นมงคลแก่ชีวิต พระมคเทศตอบ ดิฉันอยากฟังรายละเอียดค่ะ นิมนต์หลวงพ่อเล่ารายละเอียดได้ไหมคะ หล่อนหมายถึงท่านพระครู อาตมาบรรยายมาหลายเรื่องแล้ว ขอยกเรื่องนี้ให้พระมคเทศก็แล้วกัน ถ้าอาตมาบรรยายทุกเรื่องประเดี๋ยวท่านจะตกงาน สมภารวัดป่ามะม่วงพูดยาวมคเทศ ผู้ซึ่งรีบรับว่า จริงอย่างที่หลวงพ่อ พระครูพูดอาตมากลัวตกงานนะโยม แต่ก่อนที่จะบรรยายเนี่ยนะ อาตมาจะพาไปชมตะโปธารามก่อน ไปดูคนอินเดียเขาอาบน้ำกัน ตอนขามาเราผ่านตะโปธารามแล้วแต่ยังไม่ได้ลงไปดูใกล้ๆส่วนเรื่องพระเจ้าพิมพิสารค่อยบรรยายตอนไปนาลันทาก็แล้วกัน พระเจริญบอกญาติโยม จากนั้นจึงบอกคนขับด้วยภาษาฮินดีให้พาไปยังตะโปธาราม เมื่อไปถึงคณะผู้แสวงบุญก็ได้เห็นคนอาบน้ำกันอยู่เป็นชั้นๆตามลำดับวรรณะ พระมัคคุเทศก์อธิบายว่า พวกที่อาบอยู่ชั้นบนสุดเป็นคนวรรณะพราหมณ์ ซึ่งถือกันว่าเป็นวรรณะสูงสุดในสังคม อันนี้ว่ากันตามศาสนาของเขา คนอินเดียจะแบ่งเป็นสี่วรรณะ จากสูงไปหาต่ำก็คือ พราหมณ์ กษัตริย์แพทย์สูตร ส่วนพวกจันทาน ซึ่งหมายถึงคนที่พ่อแม่แต่งงานข้ามวรรณะกัน พวกนี้ถือเป็นพวกนอกวรรณะ แต่พระพุทธศาสนาเป็นสังคมที่ปราศจากวรรณะ เมื่อพวกพราหมณ์มาพูดข่มพระพุทธเจ้า ว่าพวกตนอยู่ในวรรณะสูงกว่าวรรณะของพระองค์คือวรรณะกษัตริย์ พระพุทธเจ้าทรงแก้ความเห็นผิดของพวกพราหมณ์ ว่า บุคคลไม่ได้วัดกันด้วยวรรณะ แต่วัดกันด้วยคุณธรรม ถ้าวัดกันด้วยวรรณะกษัตริย์ต้องสูงกว่าพราหมณ์ เพราะพวกพราหมณ์ยังต้องให้กษัตริย์เลี้ยง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ในคัมภีร์พระไตรปิฎกจึง เรียงวรรณะต่างจากคัมภีร์ของพระเวทกล่าวคือ เรียงเป็นกษัตริย์พราหมณ์แพศย์ศูทร ดังตัวอย่าง พระพุทธวจนะที่ว่า วรรณะทั้งสี่เหล่านี้ก็คือ กษัตริย์พราหมณ์แพศย์ศูทร ออกบวชในธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแจ้ง ย่อมละนามและโคตรเดิมเสีย นับว่าเป็นสมณะสักยบุตรทั้งสิ้น เมื่อใดที่กล่าวถึงวรรณะทั้งสี่หากเป็นคัมภีร์พระเวทของพราหมณ์ก็จะเรียงเป็นพราหมณ์กษัตริย์แพศย์ศูทร แต่ถ้าเป็นคัมภีร์พระไตรปิฎกของพุทธ จะเรียงเป็นกษัตริย์พราหมณ์แพศย์และก็ศูทร ถ้าเช่นนั้นพวกที่กำลังอาบน้ำ ชั้นถัดลงมาก็เป็นพวกที่สังกัดวรรณกษัตริย์ ถัดลงมาก็เป็นพวกวรรณแพศย์ และพวกที่อาบอยู่ปลายสุดก็เป็นพวกวรรณศูทรใช่ไหมครับ หนุ่มน้อยถามพระมกุเทศ ถูกแล้ว โยมเห็นไหมว่าน้ำที่พวกพราหมณ์อาบยังใสสะอาดอยู่พอมาถึงวรรณศูทรก็ขุ่นเป็นสีน้ำตาลเลย แต่พวกเขาก็ยอมรับสถานภาพของตน ในครั้งพุทธกาลตโปธารามเป็นชื่อสวนซึ่งอยู่ใกล้กับบ่อน้ำพุร้อนชื่อตโปธา เป็นสถานที่หนึ่งที่พระพุทธเจ้าเคยทำนิมิตโอภาสแก่พระอานนท์ นิมิตโอภาสคืออะไรครับ หนุ่มน้อยถาม คือตรัสข้อความเป็นเชิงเปิดโอกาสให้พระอานนท์ อาราธนาเพื่อดำรงพระชนอยู่ต่อไป แต่พระอานนท์ก็ไม่ได้อาราธนา เมื่อพระพุทธองค์เสด็จดับขันธปรินิพพาน พระอานนท์ก็เลยถูกสงฆ์ปรับอาบัติ ที่ตโปธารามนี้ใช่ไหมครับที่มีกล่าวไว้ในพระวินัยปิฎกถึง พระพุทธบัญญัติที่ให้พระภิกษุสรงน้ำได้สิบห้าวันต่อครั้ง พระทวัตถาม ถูกแล้วครับ เพราะน้ำในตโปธารามเป็นน้ำร้อน จึงเหมาะที่จะอาบในฤดูหนาว ที่ทรงบัญญัติเช่นนั้นเพราะเกิดกรณีขึ้นคือ วันหนึ่ง พระเจ้าพิมพิสารเสด็จมาเพื่อจะสรงน้ำในตโปธาราม พบพระภิกษุสรงน้ำกันอยู่พระองค์ทรงรอให้ท่านสงเสร็จซะก่อน รอจนค่ำและประตูเมืองปิด เข้าเมืองไม่ได้จึงเสด็จไปประทับค้างคืนที่เวฬุวนาราม พระพุทธองค์ทรงทราบเรื่องจึงทรงบัญญัติเป็นสิกขาบทห้ามไม่ให้พระภิกษุสรงน้ำทุกวัน ให้สงสิบห้าวันต่อหนึ่งครั้ง แบบนี้ก็สกปรกแย่สิจ๊ะ แม่ชีป่วนท้วงขึ้น ถ้าหน้าหนาวก็ไม่เท่าไร แต่ถ้าหน้าร้อนก็คงเอาเรื่องเหมือนกัน ดังนั้น เมื่อพระองค์ประทับอยู่ที่เมืองโกสัมพี ภิกษุสงฆ์ทูลขออนุญาตสรงน้ำทุกวัน ก็ทรงอนุญาตและถอนสิกขาบทนี้เสีย ทรงแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีมากเลยนะครับ เพราะไม่ทรงต้องการให้ภิกษุสงฆ์สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับประชาชน จึงทรงบัญญัติสิกขาบทเช่นนั้น แต่เมื่อการเวลาผ่านไป ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องปฏิบัติเช่นนั้น ก็ทรงอนุโลมให้ถอนสิกขาบทได้ นับเป็นพระกรุณาคุณที่ทรงเห็นทั้งประโยชน์แก่ประชาชนและแก่พระสงฆ์ พระทวัตพูดด้วยความซาบซึ้ง ในพระปัญญาคุณและพระกรุณาคุณ ทำไมน้ำตรงนี้จึงเป็นน้ำร้อนคะ นางสาวสายใยรักถามบ้าง กล่าวกันว่า น้ำนี้ไหลผ่านโลหะกุมพีนรกมา นักวิทยาศาสตร์เคยนำน้ำพุร้อนที่นี่ไปวิจัย ปรากฏว่ามีแร่ปนอยู่ในน้ำถึงสี่ชนิดก็คือกำมะถัน เหล็ก ทองแดง และเรเดียม พระเจริญตอบ ท่านมัคคุเทศก์แร่สามอย่างแรกฉันพอจะรู้จักแต่อย่างที่สี่นั้นมันเป็นอะไรจ๊ะ แม่ชีป่วนถาม อาตมาก็ไม่รู้จักหรอกโยม แต่ในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า หน้าเจ็ดร้อยเอ็ด อธิบายไว้ว่า ธาตุลำดับที่แปดสิบแปด สัญลักษณ์ อาร์ เอ เป็นธาตุกัมมันตรังสีที่มีปรากฏในธรรมชาติ เป็นโลหะที่หายากมาก หลอมละลายที่เจ็ดร้อยองศาเซลเซียส ใช้ประโยชน์ในทางการแพทย์สำหรับรักษาโรคมะเร็ง ภาษาอังกฤษเขียนว่าเรเดียม ตอบตามที่ท่องมาจากพจนานุกรม แล้วองศาเซลเซียสคืออะไรจ๊ะ ฉันเคยได้ยินแต่องศาเกตเกตอะไรนี่แหละ เวลาที่เขาพยากรณ์อากาศก็จะบอกว่าจังหวัดนั้นๆความร้อนองศาเกตเกตอะไรทำนองนี้ เขาเรียกเซนติเกรดจะโยม เซลเซียสเนี่ยมีความหมายอย่างเดียวกับเซนติเกรด เมื่อก่อนเราเรียกเป็นองศาเซนติเกรด แต่เดี๋ยวนี้เป็นองศาเซลเซียส พระเจริญพยายามอธิบาย แล้วทำไมเดี๋ยวนี้จึงเปลี่ยนมาใช้องศา เซียสเซียสละจ๊ะ คราวนี้แม่ชีตั้งใจยั่วโทสะพระหนุ่มใหญ่ พระเจริญไม่พยายามอธิบายอีกต่อไป ท่านพูดกับคณะผู้แสวงบุญ คนอื่นๆว่า อาตมา จะนำท่านเดินทางไปที่นาลันทาซึ่งอยู่ห่างจากราชคฤห์สิบเอ็ดกิโลเมตร กับห้าร้อยเมตร หรือสิบสองกิโลเมตรโดยประมาณ ซึ่งถ้าเป็นบ้านเรารถวิ่งห้านาทีก็ถึง แต่ที่อินเดียอาจต้องใช้เวลาถึงหนึ่งชั่วโมง เพราะถนนแคบขรุขระ แล้วยังต้องคอยหลีกทางกับรถม้าเอ่ยเกวียนเอ่ยฝูงชนเอ่ย หรือถ้าแขกเกิดประท้วงเรื่องอะไรสักอย่างเนี่ยนะเขาก็จะกั้นถนนไว้ ถ้าเจอเหตุการณ์เช่นนี้ก็อาจจะต้องเสียเวลาเป็นชั่วโมง ท่านบอกว่าจะเล่าเรื่องที่พระเจ้าพิมพิสารถูกพระเจ้าอาชาตศัตรู จับขังคุก เจ้าของเรื่องทวงถาม อาตมาไม่ลืม เอาละ เราจะมุ่งหน้าสู่เมืองนาลันทากันเดี๋ยวนี้ ท่านบอกคนขับด้วยภาษาฮินดี เขาจึงเคลื่อนรถจากตะโปธาราม แต่กว่าจะผ่าฝูงชนที่เดินทางมาอาบน้ำณบ่อน้ำพุร้อนตะโปธาราม ก็ต้องใช้เวลาหลายนาที ทำไมคนอินเดียเขาถึงพากันมาอาบน้ำที่นี่ แสดงว่าจะต้องเดินทางมาไกลเพราะไม่เห็นมีบ้านคนอยู่แถวนี้เลย พระเจริญตอบว่า เพราะเขาถือว่าน้ำพุร้อนแห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ น้ำก็เลยกลายเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ไปด้วย และเมื่อเขาอาบน้ำก็ทำให้โรคภัยไข้เจ็บหายไปได้ก็เลยยิ่งศรัทธามาก ที่จริงการที่เขาหายจากโรคไม่ใช่น้ำศักดิ์สิทธิ์อย่างที่เชื่อกัน แต่เพราะมีแร่ธาตุปนอยู่ในน้ำต่างหาก คนอินเดียเขามีความเชื่อหลากหลาย โดยเฉพาะเรื่องเทพเจ้า อาตมาเคยนั่งแท็กซี่จากนาลันทา มาพุทธคยากับพระอาจารย์ของอาตมา อาจารย์คนนี้เป็นชาวฮินดูไม่ใช่ชาวพุทธ แต่สอนคณะพุทธศาสตร์ศึกษาสอนเก่งมาก จากคัมภีร์พระไตรปิฎกและอรรถกถาได้แทบจะทุกตัวอักษร อาตมาแอบเรียกว่าตู้พระไตรปิฎกเคลื่อนที่ แต่เชื่อไม่โยม ขนาดเก่งถึงปานนั้นก็ยังไหว้ลิง พวกลูกศิษย์ที่เป็นคฤหัสถ์ต้องไหว้ตาม เรื่องก็คือว่า พอรถแล่นเลยราชคฤห์มาก็มีลิงตัวหนึ่งนั่งจ่ออยู่ตรงขอบถนน อาจารย์ของอาตมาซึ่งเป็นศาสตราจารย์บอกคนขับว่า หยุดหยุด พอรถหยุดก็ลงจากรถไปนั่งยองๆต่อหน้าลิงแล้วก็ไหว้ เสร็จแล้วก็เดินมาขึ้นรถ ลูกศิษย์ที่เป็นคฤหัสถ์ก็ทำอย่างเดียวกัน อาตมาก็ถามว่าทำไมต้องไปไหว้ลิง เขาก็ตอบว่า ไหว้ความกตัญญูของเขา เพราะลิงทุกตัวเป็นลูกหลานของหนุมาน หนุมานเป็นทหารที่ซื่อสัตย์ของพระราม พระรามก็คือพระนารายณ์ที่อวตารลงมาปราบยุคเข็ญในโลกมนุษย์ เมื่อเขานับถือพระนารายณ์เขาจึงนับถือหนุมานด้วย เรื่องก็เป็นอย่างนี้แหละโยม ขอบคุณค่ะนิมนต์เล่าเรื่องพระเจ้าพิมพิสารได้แล้วค่ะ ในเมื่อพระองค์เป็นพระโสดาบันแล้วทำไม จึงต้องถูกพระ โอรสฆ่าด้วยคะ อย่าว่าแต่พระโสดาบันเลย ถึงเป็นพระอรหันต์ก็ยังถูกฆ่าได้ มันเป็นเรื่องของกฎแห่งกรรมจะโยม อาตมาทราบมาว่า หลวงพ่อวัดป่ามะม่วงท่านสันทัดเรื่องกรรมมาก กลับเมืองไทยให้โยมไปเข้ากรรมฐานที่วัดท่านแล้ว คงจะได้ฟังเรื่องดีๆมากมาย ใช่ไหมครับหลวงพ่อ ท่านถามสมภารวัดป่ามะม่วง อาตมาจะไม่ตอบ เพราะต้องการให้โยมไปพิสูจน์ด้วยตนเอง พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าอย่าเพิ่งปักใจเชื่ออะไรง่ายๆต้องพิสูจน์ก่อน ท่านพระครูตอบยิ้มยิ้ม พระเจริญจึงสรุปว่า ถ้าอย่างนั้นโยมต้องไปพิสูจน์ แล้วจึงเล่าเรื่องพระเจ้าพิมพิสารที่ทำให้คนฟังถึงกับน้ำตาร่วง หากก็ไม่สามารถทำให้พระฟังถึงกับน้ำตาร่วงตามได้ ถ้าพระเจ้าอชาตศัตรูไม่คบคนพาล คือพระเทวทัต เหตุการณ์อันน่าสลดหดหู่ใจก็คงไม่เกิดขึ้น พระเทวทัตต้องการปกครองสงฆ์แทนพระพุทธเจ้า จึงคิดปลงพระชนพระพุทธองค์ หากก็ไม่สามารถทำได้อย่างที่คิด เพราะพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ทรงสร้างสมบารมีมานับอเนกชาติ อานุภาพแห่งพระพุทธบารมี ทำให้ไม่มีผู้ใดปลงพระชนพระองค์ได้ จึงทำได้อย่างมากที่สุดก็คือทำโลหิตตุบาท ก็คือ ยังพระโลหิตให้ห่อขึ้น ซึ่งพระเทวทัตได้กระทำแล้ว พระเทวทัตได้คิดปลงพระชนพระผู้มีพระภาค และได้ทำการนี้ถึงสามครั้ง ครั้งที่หนึ่ง ได้ส่งบุรุษฝีมือในการยิงธนูไปเพื่อปลงพระชน บุรุษนั้น ครั้นเห็นพระผู้มีพระภาคก็เกิดความกลัว สะทกสะท้านยืนตัวแข็งอยู่ เมื่อพระพุทธองค์ทรงเรียกให้เข้าไปใกล้ก็ซบลงที่พระบาทขอลุแก่โทษ พระผู้มีพระภาคทรงแสดง อนุปุพพิกถาแก่บุรุษนั้นจนเขาได้ดวงตาเห็นธรรม และได้กลับไปแจ้งแก่พระเทวทัตว่า ไม่สามารถปลงพระชนพระผู้มีพระภาคได้ เพราะพระองค์มีฤทธิ์มีอานุภาพมาก พระเทวทัตจึงกล่าวกับบุรุษนั้นว่า ท่านจะปลงพระชนพระผู้มีพระภาคเอง ครั้งที่สอง วันหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเสด็จจงกรมอยู่ณเขาคิชโกฏ ภิกษุทั้งหลายเมื่อทราบข่าวว่าพระเทวทัต ได้ทำการปลงพระชนพระตถาคต จึงพากันมาอย่างที่นั้นเพื่อจะคุ้มครองป้องกันพระองค์ พระผู้มีพระภาคจึงตรัสกับพระอานนท์ ให้เรียกภิกษุเหล่านั้นเข้ามาและรับสั่งว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข้อที่บุคคลจะปลงชีวิตตถาคต ต้องด้วยความพยายามของผู้อื่นนั้น มิใช่ฐานะ มิใช่โอกาส เพราะพระตถาคตทั้งหลาย ย่อมไม่ปรินิพพานด้วยความพยายามของผู้อื่น พระเทวทัตขึ้นสู่ยอดเขาแล้วแอบอยู่ ครั้นพวกภิกษุไปแล้ว จึงกลิ้งก้อนหินใหญ่ลงมาหมายจะปลงพระชนพระผู้มีพระภาคเจ้า หินนั้นแตกออกสะเก็ดหินกระเด็นไปต้องพระบาทของพระผู้มีพระภาค ทำพระโลหิตให้ห่อขึ้น พระผู้มีพระภาคทรงเหงนพระพักตร์ขึ้นไปตรัสกับพระเทวทัตว่า พระเทวทัตสั่งสมบาปไว้มากนัก เพราะมีจิตคิดประทุษร้าย มีจิตคิดจะฆ่า ยังพระโลหิตของพระองค์ให้ห่อขึ้น นี้เป็นการทำอนันตริยกรรมครั้งที่หนึ่งของพระเทวทัต ครั้งที่สาม พระเทวทัตสั่งให้ควานช้างปล่อยช้างนาลาคีรี ซึ่งเป็นสัตว์ดุร้ายฆ่ามนุษย์มามาก จะให้ไปปลงพระชนพระพุทธเจ้า ขณะนั้นเป็นเวลาเช้า พระพุทธองค์เสด็จเข้าไปบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ ควานช้างจึงปล่อยช้างนาลาคีรีออกไป ช้างนั้นวิ่งตรงส่งเสียงร้องคำรามไปยังพระตถาคต พระผู้มีพระภาคทรงแผ่เมตตาจิตไปสู่ช้างนาลาคีรี กระแสเมตตาสามารถเปลี่ยนช้างดุร้ายให้กลายเป็นช้างเชื่องได้ ช้างได้เอางวงลูบละอองธุลีพระบาทของพระผู้มีพระภาค แล้วพ่นลงบนกระหม่อมของตน จากนั้นจึงย่อตัวถอยออกไปสู่โรงช้าง เมื่อไม่สามารถปลงพระชนพระผู้มีพระภาคได้ พระเทวทัตก็ได้ทำสังฆเภทโดยชักชวนพระ โกกาลิกะ พระกตะโมรกติสะ พระขันธเทวีบุตร และพระสมุททัตตะ ให้ร่วมมือด้วย เป็นอันว่าพระเทวทัตได้ทำอนันตริยกรรมถึงสองอย่าง จึงเป็นเหตุให้ท่านถูกธรณีสูบ ต้องไปเสวยทุกขเวทนาอยู่ในอเวจีนรกตลอดกัปอย่างมิมีผู้ใดจะช่วยได้ ในทางฝ่ายคฤหัสถ์ พระเทวทัตก็ได้ยุยงให้เจ้าชายอชาตศัตรู ปลงพระชนพระบิดาก็คือพระเจ้าพิมพิสาร พระเทวทัตได้ทำการให้เจ้าชายอชาตศัตรู เลื่อมใสด้วยฤทธิ์ก็คือท่านเนรมิตตนเป็นกุมารน้อย เอางูพันสะเอวแล้วไปปรากฏตัวบนตักของเจ้าชายอชาตศัตรู ทำให้พระองค์ตกพระทัย ครั้นแล้วจึงแสดงตนเป็นพระเทวทัต เจ้าชายอชาตศัตรูเกิดความเลื่อมใสในอิทธิปาฏิหาริย์ของพระเทวทัตยิ่งนัก ลาภสักการะทั้งหลายจึงมาสู่สำนักของพระเทวทัต เมื่อท่านทำให้เจ้าชายอชาตศัตรูเลื่อมใสได้แล้ว ต่อมา พระเทวทัตก็ได้ยุยงให้เจ้าชายอชาตศัตรูกระทำปิตุฆาต เพื่อจะได้ครองแคว้นมคธแทนพระราชบิดา ในตอนแรก เจ้าชายอชาตศัตรูไม่ทรงเห็นด้วย และทรงให้เหตุผลแก่พระเทวทัตว่า พระองค์จะต้องได้เป็นพระราชาครองแคว้นมคธไม่วันใดก็วันหนึ่ง เพราะถ้าพระราชบิดาสวรรคต ราชสมบัติก็ต้องตกแก่พระองค์ พระเทวทัตก็ยุแย่ว่า หากรอให้พระเจ้าพิมพิสารสวรรคตก็คงไม่ทันการเพราะถ้าเกิดพระบิดามีพระชนมายุยืนนานถึงร้อยปี เจ้าชายอชาตศัตรูกว่าจะได้ขึ้นครองราชย์ ก็จะทรงพระชราเสียก่อน ทางที่ดีควรจะฉวยโอกาสที่ยังหนุ่มแน่นกระทำปิตุฆาตเสีย พระเทวทัตเป็นผู้มีวาทศิลป์ เจ้าชายอชาตศัตรูซึ่งเลื่อมใสท่านอยู่แล้วก็ยิ่งเลื่อมใสในวาทศิลป์ของท่าน และได้กระทำตามคำแนะนำของพระอาจารย์ ด้วยการสั่งให้ทหารจับพระราชบิดาไปขังคุก ให้อดข้าวอดน้ำสิ้นพระชนอยู่ในคุกนั้น พระนางโกศลเทวีซึ่งเป็นพระราชมารดา ของเจ้าชายอชาตศัตรู ก็ขออนุญาตพระโอรส เพื่อไปทรงเยี่ยมพระสวามี ที่ถูกคุมขัง และได้ซ่อนอาหารไว้ในเสื้อผ้า เมื่อไปถึงก็นำอาหารให้พระสวามีเสวย พระเจ้าพิมพิสารก็ทรงมีพระชนอยู่มาได้โดยวิธีนี้ เจ้าชายอชาตศัตรูครั้นเห็นพระราชบิดาไม่เสด็จสวรรคตเสียทีจึงให้ทหารไปสืบดู ทหารมารายงานว่า พระนางโกศลเทวี ทรงนำพระกยาหารไปถวาย จึงมีรับสั่งให้ทหารค้นตามเสื้อผ้าอาภรณ์ของพระราชมารดา เพื่อไม่ให้แอบซุกซ่อนพระกยาหารไปให้พระราชบิดา พระนางโกศลเทวีก็ทรงหาอุบายใหม่ ในการที่จะช่วยพระราชสวามีให้ทรงพระชนอยู่ พระนางจึงนำอาหารจำพวกแป้ง มาทาพระวรกาย แล้วเสด็จไปเยี่ยมพระสวามี ให้พระสวามีใช้พระชิวหาเลียตามพระวรกาย เพื่อเสวยพระกยาหารที่ติดอยู่ตามพระวรกายของพระนาง ด้วยวิธีนี้ พระเจ้าพิมพิสารทรงมีพระชน อยู่ต่อไปอีก ข้างฝ่ายเจ้าชายอชาตศัตรู ซึ่งอยากให้พระราชบิดาสวรรคต เพื่อพระองค์จะได้เป็นพระราชาแห่งแคว้นมคธแทน ครั้นไม่ได้สดับ ว่าพระราชบิดาสวรรคต ก็มีรับสั่งให้ทหารไปสืบหาสาเหตุ เมื่อทหารมาทูลรายงาน เรื่องที่พระราชมารดาใช้อุบายด้วยการนำอาหารทาพระวรกาย ไปทรงเยี่ยม จึงรับสั่งห้ามไม่ให้พระราชมารดาเสด็จไปทรงเยี่ยมพระราชบิดาอีก ฝ่ายพระเจ้าพิมพิสาร เมื่อไม่ได้เสวยพระกยาหารก็ไม่ทรงเดือดร้อนนัก เพราะพระองค์ทรงเดินจงกรมปฏิบัติธรรมและทอดพระเนตร พระพุทธองค์เสด็จขึ้นลงเขาคิชกูฏ ทำให้เกิดปิติเบิกบานพระหฤทัย มีพระชนอยู่ได้ เจ้าชายอชาตศัตรูก็ให้ทหารไปสืบอีก ทรงทราบเหตุผลแล้วจึงมีรับสั่งให้กรีดพระบาทของพระราชบิดาเสีย เพื่อไม่ให้ทรงเดินจงกรม พระเจ้าพิมพิสารเมื่อถูกกรีดพระบาทไม่สามารถยืนและเดินจงกรมได้ ก็เสด็จสวรรคตในเวลาไม่นานนัก วันที่พระองค์สวรรคต เป็นวันที่พระมเหสีของเจ้าชายอชาตศัตรูประสูติพระโอรส เจ้าชายอชาตศัตรูทรงเสน่หาในพระโอรสยิ่งนัก ทรงคิดว่า วันที่พระองค์ประสูติพระราชบิดาก็คงสนิทเสน่หาพระองค์เช่นกัน จึงทูลถามพระราชมารดาว่า วันที่หม่อมฉันประสูติ พระราชบิดาทรงเสน่หาหม่อมฉันเหมือนที่หม่อมฉันเสน่หาพระโอรสหรือไม่ เมื่อพระราชมารดาทรงตอบว่าเหมือนกัน จึงสั่งทหารให้ไปนำพระราชบิดาออกมาจากที่คุมขัง หากก็สายไปเสียแล้ว เพราะพระราชบิดาได้สวรรคตในเวลาที่พระราชโอรส ของพระองค์ประสูตินั่นเอง เจ้าชายอชาตศัตรูซึ่งต่อมาได้ขึ้นครองราชย์เป็นพระราชาแห่งแคว้นมคธ รู้สึกเสียพระทัยมาก และเหตุที่พระองค์ทรงกระทำปิตุฆาตนี้เอง โอรสของพระองค์ก็คือ พระเจ้าอภัยพัฒน์ก็กระทำปิตุฆาต พระเจ้าอภัยพัฒน์ถูกพระโอรสคือพระอนุรุทธะกระทำปิตุฆาต พระเจ้ามุนทกะ ซึ่งเป็นพระโอรสของพระเจ้าอนุรุทธะ ก็กระทำปิตุฆาต พระเจ้านาคทาสกะ ก็เป็นโอรสของพระเจ้า มุนทกะ และเป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายแห่งราชวงศ์ของพระเจ้าพิมพิสาร ก็กระทำปิตุฆาต เป็นอันว่าลูกฆ่าพ่อต่อๆกันมาถึงห้าชั่วคน จนประชาชนพากันเบื่อหน่าย จึงพร้อมใจกันปลงพระชนพระเจ้า นาคทาสกะ แล้วให้เสนาบดีชื่อ สุสูนาคะเป็นพระราชาแทน พระเจริญเล่าเรื่องพระเจ้าพิมพิสารจบลง รถก็ถึงนาลันทาพอดี
යෝ වද තං පාවරෝ මනුජේසු සක්්‍ය මුනි භගවා කාත කිච්චෝ පාරගතෝ බල විරිය සමංගී තං සුග තං සරණත්ත මුපේමි.